บุตรทั้งสองของอุ้ยสุธิตาค่ะ ลูกแฝดของสาวอุ้ยสุธิตาโตมากแล้วหล่อมากๆเลยละค่ะ ห่างหายจากวงการไปนานหลายปีแล้วล่ะค่ะสำหรับอุ้ยสุธิตาโบดาเกตานนท์เป็นนักแสดงหญิงชาวไทยที่มีผลงานอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอมนุษย์ ภาพยนตร์เรื่องณมะปะสุภาพยนตร์เรื่องแชะแชะแชะภาค2ละครเรื่องเฮฮาคาเฟ่และละครเรื่องฆาตกรกามเทพและยังมีเรื่องอื่นๆอีกมากมายค่ะสำหรับเธอนั้นบิดาชื่อพลตำรวจเอกสาธิตเกตานนท์มารดาชื่อนางสุรางยุพาเกตานนท์คู่สมรสก็คือทิมโบดามีบุตรด้วยกัน2คนค่ะโดยชีวิตส่วนตัวของเธอนั้นแต่งงานกันกับสามีชาวต่างชาติได้แต่งงานกับทิมโบดาเป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์เชื้อสายฮังการีจนมีลูกด้วยกัน2คนเป็นฝาแฝดชื่อน้องลุกกับน้องไซมอนใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะเรียกได้ว่าลูกทั้งสองตอนนี้ก็โตขึ้นมากแล้วเป็นหนุ่มแล้วจะหล่อขนาดไหนลองมาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ